มาอีกคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ถามเข้ามาทางอีเมลค่ะถามมาว่าทำไมอวัยวะเพศชายมีรสหวานคะ
ครับ
เกิดได้จากกรณีใดบ้างคะ เกี่ยวข้องกับโรคกรดไหลย้อน โรคระบบทางเดินอาหาร และระบบขับถ่ายหรือเปล่าคะ หรือเบาหวานเกี่ยวไหมคะคุณหมอ โอ้โห ละเอียดนะคะ
ครับ
ช่างสงสัย รบกวนช่วยตอบด้วยค่ะ สงสัยมากเลย
ไม่น่าจะหวานนะแต่ถ้าถามว่าเป็นเบาหวานได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ได้นะเบาหวานเนี่ยเราบางคนวินิจฉัยได้เพราะว่าปัสสาวะแล้วหกแล้วเทอะ
ค่ะ
แล้วมดมาตอม
มดตอม
อืม
เวลาไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายน้ำตาล4บวก3 บวก4บวกเพราะนั้นมันมีน้ำตาลรั่วมาในปัสสาวะได้
ค่ะ
อืม
แล้วปัสสาวะเสร็จมันก็ติดที่ปลายองคชาต
อืม
อ่า
โอ้
ก็อาจจะทำให้หวานได้
อาจจะมีปลายหวาน
สัมผัสได้รสหวานแบบนี้ต้องคิดอะไรมากไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ ก็ควรจะเช็คเบาหวานดูซะหน่อยแล้วครับ
ลองไปเช็คเบา
นะ
ครับ
หวานค่ะ
เพราะปกติมันไม่น่าจะหวาน
เจ้าจ้อนเนี่ยมันไม่มีรสชาติแล้วแต่ สาวๆบางทีจะบอกว่าน้ำอสุจิเนี่ย
อืม
รสชาติเนี่ยจะให้หวานต้องกินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงเหรอครับคุณหมอ
อันนี้ก็ไม่น่าจะจริงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ปกติน้ำอสุจิจะมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารของตัวอสุจิขณะที่ทำการเดินทางไปหาไข่
อืม อืม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่เพราะฉะนั้นก็
แล้วฟรุกโตสมันจะมีรสชาติที่หวานไหมครับ
อาจ จะทำให้หวานได้
โอเคงั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ยังไงรบกวนไปลองตรวจเช็คเรื่องเบาหวานดู
ค่ะ ค่ะ
ครับ